สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจมิตซูบิชิชลบุรีนะคะ มาพบกับพี่รัฐเช่นเดิมที่นี่มิตซูชลบุรีสำนักงานใหญ่นะคะสำหรับวันนี้พี่รัฐจะพามาชม New Xpander 2023 ของเรานะคะ ที่จะทำการส่งมอบพรุ่งนี้นะคะ เป็นคันแรกด้วยนะสำหรับปีนี้เลยนะคะ ตัว New Xpander 2023 ตัวนี้มันมีการปรับเปลี่ยนอะไรมาบ้าง เดี๋ยวพี่รัฐจะพามาดูคร่าวๆกันนะคะสำหรับด้านหน้านะคะ ตัวอักษรนะคะ เราตกแต่งให้ตัวนี้ไม่ได้มากับตัวรถนะคะ แต่ว่าตกแต่งประดับยนต์เพิ่มเติมให้กับลูกค้าให้หน้ามันดูเท่แล้วก็ดูหล่อมากยิ่งขึ้นนะคะสำหรับกระจังหน้านะคะ ถูกปรับเปลี่ยนใหม่นะคะ เป็นสีดำนะคะ จากเดิมจะเป็นสีชุบนะคะ หรือว่าสีเงินนั่นเองนะคะ ก็เปลี่ยนเป็นสีดำแบบนี้นะคะ มีรังผึ้งนะคะที่กว้างขึ้นนะคะ เพื่อระบายความร้อนแล้วก็ทำให้หน้าดูดุแล้วก็ดูหล่อมากยิ่งขึ้น ไฟหน้านะคะ ถูกปรับดีไซน์ใหม่นะคะ เป็นลักษณะของตัว T-shape นะคะ ที่มิตซูมอเตอร์เขาเรียกกันนะ หมายถึงอะไรไม่รู้นะคะ แต่ว่าก็สวยแล้วก็ลงตัวหล่อมากๆนะคะสำหรับตัวล้อแม็กนะคะสำหรับตัวนี้ล้อแม็กมาเป็นแม็ก17 แล้วนะคะ เป็นสีดำปัดเงาแบบนี้นะคะ มากับตัวรถเลยนะคะ หล่อมากๆ ลูกค้าไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมแล้วนะ สวยจบนะคะในหนึ่งเดียวเลยสำหรับตัวคิ้วกันสาดนะคะ จัดตกแต่งมาให้ด้วยเช่นกันนะคะ คันนี้พี่รัฐต้องบอกว่าเป็นการตกแต่งแบบกรุบกริบกรุบกริบนะ ใช้งานนะคะ ไม่ได้แต่งในสไตล์ออฟโรดหรือว่าในสไตล์เท่ๆนะคะ ก็คือเป็นการแบบสวยแบ๊วๆไปเลยนะ เบ้ามือนะคะ ตกแต่งให้จัดเป็นสีดำนะคะ ให้เข้ากับตัวรถนะคะ เข้ากับกระจังหน้านะคะ ให้เป็นลักษณะดีไซน์เดียวกันไปเลยนะคะ มาดูด้านหลังกันนิดนึงสำหรับด้านหลังนะคะ ก็มีการตกแต่งเพิ่มเติมนะคะ อันนี้ก็คือมีการปรับเปลี่ยนนะคะ อย่างเสาอากาศนะคะ ก็จะมาเป็นครีบฉลามแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ไฟท้ายนะคะ ก็ถูกปรับเปลี่ยนดีไซน์ใหม่ด้วยเช่นกันนะ เดี๋ยวเราพามาดูข้างในนะคะว่าสำหรับข้างในนะคะ ตัวเจ้า New Xpander ตัวนี้นะคะ มีการตกแต่งอุปกรณ์นะคะ ปรับเปลี่ยนนะคะ อุปกรณ์การใช้งานให้ดู พร้อมนะคะ แล้วก็หรูหราตอบโจทย์การใช้งานให้กับลูกค้ามากยิ่งขึ้นเลย งั้นเดี๋ยวเราเข้ามาดูกันเลย สำหรับภายในตัวนี้นะคะ สวยงามมากๆนะคะแล้วก็พร้อมการใช้งานมากๆด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคอนโซลที่ปรับเปลี่ยนดีไซน์ใหม่นะคะ ให้ดูหรูหรานะคะ ตอบโจทย์นะคะ ให้กับลูกค้าไม่ว่าจะเป็นจอนะคะ จอเครื่องเล่นนะคะ ที่มีขนาดใหญ่ขึ้นนะคะ แล้วก็ดีไซน์ให้ดู สวยงามมากยิ่งขึ้นนะคะ ระบบแอร์ต่างๆนะคะ ปรับเปลี่ยนใหม่หมดเลย พวงมาลัยนะคะ ปรับเปลี่ยนใหม่ให้ดูแบบหรูมากนะคะ เหมือนลดราคาสักประมาณ 3-4 ล้านเลยนะ ระดับนั้นเลยนะคะ ส่วนที่พีคนะคะสำหรับตัว New Xpander ตัวนี้จากที่ลูกค้าเรียกร้องกันมากๆนะคะ ก็คือเบรกมือไฟฟ้านะคะ ตอนนี้เราใส่มาให้แล้วนะสำหรับเบรกมือไฟฟ้าแล้วก็นี่เหนือกว่าพร้อมเบรกออโต้โฮด้วยนะไป สำหรับเบาะนะคะ ตัวนี้เบาะก็ปรับเปลี่ยนวัตถุดิบใหม่ด้วยนะคะ เป็นเบาะสะท้อนความร้อนกันมาเลยค่ะ ไม่น้อยหน้าปาเจโร่นะคะ ลูกค้าหลายๆ คนถามนะ ว่าตัวนี้มันใหญ่ขึ้นไหมมันกว้างขึ้นไหมนะคะ ตอบเลยนะคะว่าขนาดมันดูกว้างแล้วก็ใหญ่ขึ้นด้วยนะ แล้วก็สูงขึ้น เพราะว่าจากยาง 16 เป็นยาง 17 นะคะสำหรับคันนี้นะคะก็พี่รัฐตกแต่งให้ประมาณนี้นะคะ ส่วนโปรโมชั่นนะคะสำหรับตัว New Xpander ของเรา ดาวถูกมากๆนะคะ จ่ายจบรับรถเริ่มต้นที่ 39,900 บาทเท่านั้นนะคะ ไม่เก็บใด ๆ เพิ่มแล้วจบตามโปรโมชั่นนี้เลยนะคะ ทุกอย่างพี่รัฐแถมให้หมดในโปรโมชั่น ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจสามารถ inbox เข้ามานะคะ หาพี่รัฐได้โดยตรงทางช่องทางเพจหรือ Facebook ของพี่รัฐนั่นเอง หรือว่าโทรติดต่อนะคะที่เบอร์ 0804241392 เบอร์นี้ add ไลน์มาก็ได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะก็จะพามาชมประมาณนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวสำหรับคลิปหน้าพี่รัฐจะพามาชมรายละเอียดของ New Xpander แบบเจาะลึกกันจริง ๆ ว่าตัวนี้ ปรับเปลี่ยนอะไรขึ้นมาบ้างนะคะ แล้วก็จุดเล็กจุดน้อยต่างๆ จะพามาชมโดยละเอียดเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ประมาณนี้แล้วกันเจ้า New Xpander สวัสดีค่ะ